มาร์กี้แอบดูสมุดบัญชีป๊อกเป็นโมเมนต์ที่หลายคนแอบลุ้นกับนางเอกสาวมาร์กี้ราศีเมื่อมาร์กี้หาจังหวะตอนที่สามีไฮโซหนุ่มป๊อกภัสรกรกำลังเข้าห้องน้ำอยู่แอบเปิดดูสมุดบัญชีธนาคารของป๊อกว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่เพราะเริ่มเป็นห่วงที่พักหลังสามีใช้เงินเยอะซื้อสิ่งของต่างๆมากมายโดยในคลิปแอบเปิดสมุดบัญชีของป๊อกมีช่วงหนึ่งที่มาร์กี้เพิ่งกลับบ้านและป๊อกเข้าห้องน้ำพอดีเลยคิดแอบดูสมุดบัญชีของป๊อกโดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากว่าล่าสุดนี้นางขอซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่รถแลมโบกินีก็เพิ่งซื้อไปซื้อรองเท้าเสื้อผ้าเยอะมากอยู่ดีๆก็มีของมาส่งซึ่งเราก็งงว่าไปเอาเงินจากไหนคอนเสิร์ตก็ไม่มีงาน cancel คือกลัวมากว่าเก็บเงินยังไงลูกก็เริ่มโตแล้วเดี๋ยวจะเข้าโรงเรียนจะต้องอะไรหลายอย่างแล้วและเมื่อมากกี้แอบเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานของป๊อกทำเอาตกใจเพราะมีสมุดบัญชีเยอะมากก่อนจะเริ่มเปิดสมุดบัญชีทีละเล่มแค่เล่มแรกก็ทำเอามากกี้ตาค้างเพราะมีเงินอยู่ในบัญชี หกหมื่น บาททำเอามากกี้กุมขมับบอกหายใจไม่ออกพอเปิดสมุดบัญชีเล่มต่อไปก็บ่นว่าอยากจะกระชากมาจากห้องน้ำจริงๆฝากไม่เท่าไหร่แล้วก็ถอนถอนถอนก่อนจะเห็นว่าสมุดบัญชีเล่มนี้มีเงิน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทมากกี้บ่นอีกว่าทำรายการมา สี่ถึงห้า ปีมีเงินเก็บ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทพอเปิดสมุดบัญชีเล่มที่สามมากกี้บอกค่อยยังชั่วมีเงินอยู่ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทแต่หลังจากนั้นก็งานเข้าเต็มๆเมื่อป๊อกเดินออกมาในห้องพอดีก่อนจะถามว่าคุณจะทำอะไรทำเอามากกี้ตกใจก่อนจะบ่นว่าหยุดก่อนบัญชีแรกที่ฉันเปิดมามีเงินอยู่ในบัญชี หกหมื่น บาทจะบ้าหรือเปล่าจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนรถช้อปปิ้งหมวกกันน็อกอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ทำรายการมาตั้งนานเก็บเงินแค่นี้ได้ยังไงก่อนที่ป๊อกจะตอบว่าที่รักอันนี้ไม่โอเค อันแรกคือคุณมายุ่งกับสมุดบัญชีของผมแบบนี้ไม่ได้อันนี้คือพื้นที่ส่วนตัวผมต้องห้ามเข้าใจไหมอันที่สองคือคุณไม่ควรค้นของผมมากกี้ไม่ยอมพูดต่อทันทีไอต้องมาค้นเพราะยูใช้ของเยอะมากซื้อของเยอะมากแล้วลูกเริ่มโตแล้วนะจะเข้าโรงเรียนต้องซื้อของอีกหน่อยนางอยากได้ iPad จะทำยังไงแล้วรายการเราถ่ายมาตั้งห้าปีลูกค้าตั้งเยอะแยะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนป๊อกตอบทันทีมันไม่ได้อยู่ที่ผมมันอยู่ที่บริษัทสิไอไม่เคยเอาตังออกมาเลยอย่าง หกหมื่น ผูกกับบัตรเครดิตของไอไอไม่เคยใส่เงินแสนอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดหายขึ้นมาล่ะมากกี้รีบพูดต่ออย่าให้รู้ว่าใช้เงินหมดนะสัญญาปฏิญาณตนป๊อกบอกไอสัญญานะเสียใจที่คุณพูดแบบนี้คิดว่าผมเป็นคนไม่เอาไหนเหรอคิดว่าผมเป็นคนไม่รับผิดชอบผมหาตังมาสมมุติได้หนึ่งร้อยใช้ร้อยงี้เหรอมากกี้พูดอีกก็รู้ว่าเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์แต่ฉันก็เสียใจนะที่เปิดมาเจอ หกหมื่น น่ะเธอต้องเห็นใจฉันบ้างสิป๊อกพูดต่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโละโลโลให้หมดเลยผมเสียใจมากจริงๆอันแรกเลยมากกี้แทรกขึ้นทันทีเนี่ยเดี๋ยวคนก็ด่าฉันดูทำหน้าแบบเนี้ยมากกี้ยุ่งกับเขาทำไมป๊อกใส่หน้าและพูดอีกอันดับแรกคุณมาค้นของของผมอันดับสองผมเสียใจที่คุณคิดว่าผมดูแลครอบครัวไม่ได้ มาร์กี้แย้งทันทีไม่ได้บอกว่าดูแลครอบครัวไม่ได้แต่กลัวว่าจะใช้เงินเยอะช่วงนี้โควิดเราต้องท่องเอาไว้ป๊อกตอบอันนี้รู้มาร์กี้ถามต่อว่าแล้วมอเตอร์ไซค์สรุปเอาไหมป๊อกรีบพยักหน้าก่อนตอบว่าเอาทำเอามาร์กี้หัวเราะจากนั้นป๊อกบอกให้มาร์กี้ออกจากห้องทำงานไปแต่งานนี้มีภาคสองแน่นอนเพราะยังเหลือสมุดบัญชีอีกเพียบแต่คงต้องรอให้แดดดีป๊อกลืมเรื่องนี้ไปก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ